สบายดีพี่น้อง
ก็อยาก รอเอ็นเป็น
ยายเงิงเอ้ยมากินเด้อปิ้งปลาเพราะมันฮ้อนแน่ เฮาปิ้งให้แล้วนี่
แจ่วอันนั้นน่ะ น่ะน่ะน่ะ
เป็นนอนบ่ค่อย
ผมหั่นนะสมอยองนั่นน่ะ
อะไรเนี่ย
มาอาดหาเด้นะ มันบ่แจบเด้ลูกอาดเข้าอีก แท้บ่จักซ่าน
ว่าแล้ว
มันเมื่อยค่ะ
ไปซื้อเนาะ
เจ้าเลย โอ้
อ่านว่าพ่อใหญ่ได้เห็ดนะหายเลยแนบมาใส่
บ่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 หาย แป้นนี่ มา มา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  งอแงแงนะ
แซ่บอยู่หามปิ้งปลา
มีไข่พวก
กินโลดบักหามตัวน่ะกินตัวน่ะกินกับข้าวกินให้มันอิ่มเด้อตัวใหญ่กว่าหมู่เด้อค่ะ เอาไปกินโลด เออนั่นน่ะล่ะลูก บักหามเอาตัวนั้น
คือโล
สบายแล้ว
สบายดีปะลุงมีขาน้ำลูกอีเด้อ
กินข้าวกันยังแหน่
ปิ้งปลาปิ้งถ้วย แจ่ว
ต้มกล้วยน้อยพี่น้องนะ มากินด้วยกันเด้อแซ่บ
ต้มเมื่อคืนน่ะมื้อเช้านี่เปื่อยเดี๋ยวเลย พึ่งวึ่ง พึ่งวึ่งเอ้ย มันเบ่งถึงแล้วเด้ กูบ่ถ่วงมันดอกเอ้ยแค่ถ่วงแล้วพี่เตียขาย เอาป้อนใส่ปากให้น้องด้วย บ่กินลูกบ่กิน ช่วงนี้กำลังนักนม บ่นักเขาเป็นบางช่วงเนาะพี่น้องเด็กน้อยก็ดิบางช่วงนักนมบางช่วงนักเขา
เหมือนเนาะ
เบิ่งดีๆเด้อกลางมันน่ะเด้อคาคอเด้อ
มันบอกเรื่อง
มันบ่เค็มเกลือพุ่นแล้วบ่มาจ้ำ
เกี่ยวแจบีวะ
เออบ่จ้ำบ่ได้ เฮ็ดดีๆเด้อลูกไผเช็ดเรื่องล่างเรื่องล่างสมงูลอยน้ำกินดีๆเด้อบ่ห้ามอย่าสั่นอย่าร่วนๆเลี่ยนๆมันบ่งาม อืม เฮ็ดหยังก็กิ เบิ่งหาแขวน่ะคือเห็นโป่งอยู่ละเล่มหนึ่งทั้งหลุมว่า โอ๊ย เบิดเท่านี้บ่แขวมึงน่ะ ถ้าจ้ำแล้วสิก้อยให้ เอาหมากพริกใส่น้ำปลาแดกใส่แป้งนัวแล้วก็จ้ำ โอ้ยนางตอหมอบเล่นอีพึ่งวึ่งอยู่
ว่าวินประหารเนี่ยเนาะ
อืม จะเฮ็ดหยังแม่ บ่แม่
เฮ็ดน้ำดอกไม้นี่แหละมันง่วงขาดง่วงยังดึงมันบ่ออก มันถอดง่วงมัน
อืม
มันก็มีดอกไม้ดอก
ทรงผมใหม่กำลังฮิตในตอนนี้ ทรงผมกะโปะงุมหัว ฮิตแต่ยูกิผู้เดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย หัวหยึง โอ้ย คือแนมเลยนะ โอเค คือเฮ็ดหน้าแนวนั้น ฮะ
เล่นผู้เดียว
<laughs> ตาตีละเอียดนี่ เฮ็ดหยังบัดนี้ โอ้ย โอ้ย กระบุบกระบาบ ใช่เลย ฮะ ใช่อีพึ่งวึ่ง หึ ไอ้อีบ่ได้ไปโรงเรียนติมื้อนี้ ฮะ
วันจันทร์
ฮู้วันอยู่เนาะซะ เอาหวีมาดูหา เอาให้น้อง ให้น้อง เอาหวีมาหน่อย สิหวีผมให้น้อง ฮ้อย อย่าลืมปัดเด้อ มาปัด พลอยปัดลง ตอมลงป่องเด้อ เอาขนมมาสู่น้องกินบัดนี้ ปัดแล้วนะ ทางหลังอันนี้นี่ก็ขู่
จริงๆ ครับ
กวาดลง
ได้แล้วบ่ นี่
กวาดลง เอาขนมมาบัดนี้
อันนี้ก็แม่ช่วยได้นี่ พ่อจะส่งอันนี้นะ
พี่น้องเอ้ย ลาคลิปไปเด้อพี่น้อง สบายดีจ้า